สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โกดังค่ะ มา test สินค้าก่อนส่งให้ถึงมือคุณลูกค้านะคะ คือลิฟต์กรรไกรตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น L X J สามจุดห้า T CB นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบวางบนพื้นนะคะ ไม่ฝังพื้นค่ะคุณลูกค้า ตัวที่เรา test นะคะ ก็จะเป็นสีแดงนะคะ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ค่ะ สเปคตัวนี้นะคะ ก็จะยกน้ำหนักได้ สามจุดห้า ตันค่ะ ความยาวสะพาน หนึ่งเมตรห้าสิบห้าเซนติเมตร ความกว้างสะพาน หกสิบห้าจุดห้าเซนติเมตร ความหนาสะพาน สิบจุดห้าเซนติเมตร ตัวนี้นะคะยกสูงสุด หนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตร แล้วก็ความสูงต่ำสุดนะคะ สิบจุดห้าเซนติเมตร แรงดันไฟฟ้านะคะ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ หรือว่า สามร้อยแปดสิบ โวลต์เป็น option นะคะ ก็สามารถแจ้งพี่เซลเข้ามาได้เลยนะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ ก็สามารถแจ้งพี่เซลได้เลยนะคะ ว่าต้องการไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ กำลังมอเตอร์นะคะ สองจุดสอง กิโลวัตต์ แรงดันพัดลม ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดแปด เอ็ม พี เอ นะคะ น้ำหนักของตัวลิฟต์นะคะ อยู่ที่ประมาณ แปดร้อย กิโลกรัมค่ะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะจะเป็นสีแดงนะคะ เราจะมีสองสีให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อนะคะ คือสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะคะ มีทั้งไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ สวัสดีคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสินค้าของบริษัท Joyachi นะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสินค้าก็สามารถเข้ามาเลือกชมเลือกดูสินค้าได้นะคะ ทางเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท Joyachi Hydraulic.Co,ltd ได้เลยนะคะ เราจะมีพี่ๆเซลล์คอยบริการคุณลูกค้าอยู่นะคะ สนใจสินค้าชิ้นไหนก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะให้พี่ช่างนะคะ ได้ทำการบอกวิธีนะคะ ตั้งแต่การประกอบการไล่น้ำมันนะคะแล้วก็วิธีการใช้งานรวมถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือวิธีการดูแลรักษาของเครื่องตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับพี่ช่างกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก็ตัวลิฟต์ประเภทนี้นะครับ ก็จะเป็น ยกเมตรแปดสิบนะครับ ก็เป็นประเภทที่ว่าเป็นลิฟต์กรรไกรแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ยกได้สูงนะครับ ก็จุดประสงค์ของเขาก็คือสามารถยกรถนะครับ เพื่อ service ด้านล่างใต้ท้องรถนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็จะยกจากใต้รถเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวรถเองจะอยู่ด้านบนของตัวลิฟต์เลยนะครับ จะไม่ได้หิ้วขึ้นเหมือนลิฟต์สองเสานะครับ ตัวนี้
ค่ะ อยู่บนแท่นสีแดงนี้นะคะ
ใช่ครับ ก็คือขั้นตอนรถขึ้นมาครับ ก็จะวิ่งผ่านตัวสะพานขึ้นมาเลยนะครับ ให้ล้อมาตกฝาข้างหน้าเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นก็นำยางรองลิฟต์ตัวนี้ครับ รองนะครับ ใต้รถครับ ก็พวกตะเข็บชายน้ำพวกอะไรพวกนี้ของรถเก๋งนะครับ จุดยกต่างๆครับ ใช้รถตรงนี้แล้วก็ทำการยกขึ้นได้เลยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ครับแล้วก็ต่อมานะครับ ประเภทการใช้งานนะครับก็จะเป็นประเภทที่ว่าทำช่วงล่างนะครับผมทำช่วงล่างทำล้อนะครับทำล้อทำยางทำเบรกนะครับ ลูกมุงลูกหมากได้หมดเลยนะครับทำโช้คนะครับทำได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง service ของเหลวต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ก็คืออ่าเป็นยกจากด้านล่างขึ้นมานะครับมันการใช้งานของเขานี่จะค่อนข้างปลอดภัยนะครับตัวนี้ทำการอธิบายเกี่ยวกับการประกอบนะครับการติดตั้งไปเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ลูกค้าให้ต้องการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
test นะครับก่อนส่งนะครับเพราะว่าลูกค้าจะนำการจะทำการติดตั้งเองนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวลิฟต์นะครับที่จะให้มานะครับก็จะให้มาสะพานสองอันนะครับซ้ายขวานะครับตัวนี้นะครับ
ค่ะ
นี่เลยนะครับ แล้วก็ตัวทางขึ้นนะครับจะมีหน้าหลังนะครับมาทั้งหมดสี่อันนะครับหน้ามาสองอันนะครับแล้วก็สายไฮดรอลิกต่างๆนะครับสายไฮดรอลิกเองเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
mark สีมาให้นะครับนี่ฮะ
ค่ะ
เขาจะเป็น mark สีมาให้แล้วก็ง่ายๆแล้วก็ต่อตามสีนะครับ แบบนี้เลยสายลมก็มีข้อต่ออะไรมาให้นะครับสายใสๆก็ต่อมาให้ก็ใส่ใส่เข้าไปได้เลยนะครับก็ไงว่าต่อเข้าระบบที่เขา
ค่ะ ค่ะ
mark มาให้นะครับค่อนข้างง่ายเลยนะครับส่วนตู้เองก็เหมือนกันครับก็จะมี
ค่ะ
mark มาให้ก็ใส่ตามระบบให้ทุกอย่างเลยนะครับอ่ะต่อมานะครับแล้วก็ทำการไล่น้ำมันนะครับก็คือเราได้ระยะเสร็จแล้วใช่ไหมครับเอาลิฟต์ลงนะครับถ้าเป็นไปได้นะขณะเอาลิฟต์ลงนะครับเรานำเครนลงใช่ไหมครับแล้วก็ยืดลิฟต์ขึ้นได้เลยนะครับโดยการยืดขึ้นมานะครับก็จะมีล็อกนะครับตัวนี้นะครับให้มันมาขี่ล็อกจากด้านบนเลยครับให้ลิฟต์มันลอยตัวแบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแล้วก็เราจะเข้าต่อสายได้ง่ายครับ
ค่ะ
นี่ครับพอเราน็อกสายอะไรเข้าหมดแล้วใช่ไหมครับเราเข้าทุกอย่างแล้วนะครับสายริมง limit เราต่อหมดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ให้เรามากดนะครับ ขึ้นอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับการกดขึ้นอย่างเดียวเนี่ยคืออะไรคือการไล่น้ำมันนะครับการไล่น้ำมันผมจะแจ้งว่าว่าตัวเนี้ยสินค้าตัวเนี้ยทำมาให้ลูกค้านะครับสามารถไล่น้ำมันเองได้เลยนะครับในกรณีใช้งานนานๆนะครับลิฟต์อาจจะมีการขึ้นไม่เท่ากันนะครับเราสามารถลูกค้าสามารถทำเองได้เลยโดยที่ไม่ต้องเรียกให้ทางร้านเข้าไป
ค่ะ
service นะครับ
ค่ะ
อ่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้ดูนะครับ กดขึ้นนะครับขึ้นอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับนี่ฮะกดขึ้นอย่างเดียวสังเกตดูครับว่าลิฟต์เขาจะขึ้นไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลิฟต์ขึ้นไม่เท่ากัน
แบบนี้เลย ใช่ครับ
ค่ะ
อ่าแบบนี้ฮะทางนู้นจะไล่ต่อนะครับ อ่ากดค้างไว้นะครับมันจะมันจะสุดกระบอกแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับกดค้างไว้นะครับแล้วให้มาสังเกตตรงนี้ครับ นี่ฮะเป็นจะเป็นท่อน้ำมันนะครับท่อใสๆแบบนี้นะครับจะเป็นท่อสำหรับการไล่อากาศออกนะครับจากกระบอกนะครับเดี๋ยวผมจะกดไปเรื่อยๆนะครับสังเกตว่าเดี๋ยวน้ำมันที่มันเป็นอากาศตรงเนี้ยน้ำมันมันจะไล่ออกมาจนไม่มีฟองอากาศครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเดิมครับกดขึ้นอย่างเดียวนะครับแบบนี้
กดขึ้นอย่างเดียว
ใช่จนมาสุดกระบอกทั้งสองข้างครับนี่ฮะแล้วสังเกตดูที่สายครับสายมันจะเริ่มมีการไล่อากาศออกมาแบบนี้ฮะ
อ๋อ ค่ะ
อ่าในทั้งสองข้างเลยแบบนี้เลยครับ ตัวอากาศเองจะไปที่ไหนนะครับ ตัวอากาศเองจะถูกการถ่ายทิ้งให้กับถังนะครับ กับถังน้ำมันเองนะครับ
ค่ะ อ๋อนี่ก็คือไม่มีฟองอากาศแล้วนะคะ
เนี่ย ใช่ครับใช่ครับ แบบนี้เลย กดทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีถึงสามนาทีนะครับ
ค่ะกดทิ้งไว้หนึ่งนาทีถึงสามนาที
ใช่ครับ
ค่ะ เพื่อไล่อากาศออกนะคะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะคะวิธีการไล่น้ำมัน
ใช่ อ่ะสังเกตดูว่าน้ำมันอ่ะมันอยู่ในสายแล้วใช่ไหมครับตอนนี้เราจะใช้งานได้ละเมื่อกี้เราสังเกตที่ว่าตอนมันขึ้นจะไม่เท่ากันแล้วใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเอาลงนะครับเนี่ยเอาลงก็กดดาวครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ กดดาว
อ่าสังเกตดูครับจะลงเท่ากันแล้ว
อ่าใช่ค่ะพี่
เห็นไหมง่ายมากครับตัวนี้คือเรา support มาให้กับลูกค้านะสามารถทำเองได้เลยนะครับ
ค่ะก็คือลงเท่ากันแล้วนะคะ
ใช่ครับอากาศที่เข้าไปในสายย้อนกลับไม่ต้องตกใจนะครับมันจะเป็นอากาศที่ไว้เติมหัวกระบอกสุดท้ายนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการกดทับหัวอากาศนะครับ แบบนี้นะครับ
ค่ะ
อ่านี่ไม่ต้องตกใจอ่ะดูสังเกตครับจะเท่ากันหมดแหละ
ใช่ค่ะพี่เท่ากันแล้ว
อ่าต่อมานะครับสมมติว่ามันเท่ากันแล้วใช่ไหมครับอ่าเดี๋ยวลองกดดูอีกทีนะครับว่ามันขึ้นพร้อมกันหรือยังครับ
ค่ะ กดขึ้นนะคะ
อ่าเห็นไหมฮะ
อ๋อค่ะ
อ่าง่ายๆเลยครับผมง่ายมากครับตัวนี้ โอเค อ่าจะมาอธิบายการใช้งานแล้วกันนะครับ ว่าเขาใช้งานยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตลงสุดๆนะ
ค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ
ง่ายมากครับไม่ต้องอะไรเลยครับขอแค่ให้ต่อสายให้ตามตามที่เรา mark มานะครับแล้วก็กดขึ้นอย่างเดียวก็สามารถไล่น้ำมันแล้วก็ติดตั้งใช้งานได้เลย
ค่ะ ค่ะ นี่พี่ช่างกำลังเอาลิฟต์ลงก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ไม่ยากนะคะคุณลูกค้าก็สามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะหากคุณลูกค้าท่านใดที่เข้ามารับชมไม่ทันนะคะ
ก็การใช้งานนะครับอยากจะอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับก็คือเราจะนำรถขึ้นมานะครับเนี่ยเอายางออกไปก่อนนะครับให้เหลือแต่ตัวสะพานเองนะครับ
ค่ะ
นำรถขึ้นมาให้ได้ระยะกึ่งกลางนะครับมากที่สุดนะครับก็คือว่าอย่าให้มันล้ำข้างใดข้างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีผลของจุดยกนะครับว่าจุดยกมันจะมีขอบหรือว่าอะไรยังไงนะครับพยายามแบ่งรถให้อยู่กึ่งกลางนะครับจากนั้นนะครับพอรถได้ระยะเสร็จปุ๊บเรานำยางรองลิฟต์ตัวนี้ครับ
ค่ะ
ไปวางในฐานยกครับผมของตัวรถเองนะครับ
ค่ะ
แบบนี้เลยนะครับทั้งสี่ก้อนเลยครับมันจะมีหน้าหลังนะครับ
มี มีมาให้สี่ก้อน
ใช่ครับต่อมานะครับถ้าเป็นรถยุโรปเองนะครับจุดยกเขาจะอยู่กว้างใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็สามารถยกแท่นตัวนี้มารับหลังได้นะครับ นี่แบบนี้เลยครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะตั้งไปขนานกับตัวลิฟต์เลยนะครับแล้วก็นำจุดยกออกมา
อืมค่ะ
แบบนี้ ก็เป็นทั้งทางขึ้นนะครับแล้วก็เป็นตัวขยานฐานยกนะครับตัวนี้
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะยกให้ดูนะครับว่าค้ำยังไงนะครับ
ค่ะ
พอถึงประมาณนี้เสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเราพร้อมจะยกแล้วใช่ไหมครับแล้วก็กดปุ่มขึ้นอย่างเดียวครับเนี่ยตัวนี้
ค่ะ
นี่ฮะขึ้นไปเลยนะครับ ยกขึ้นตามที่เราต้องการเลยนะครับว่าเรายกอยากยกได้แค่ไหนนะครับอยากจะ service ประมาณไหนนะครับ
ค่ะ ก็คือยกสูงสุดเมตรแปดสิบเซนนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือสามารถ service ได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะเนี่ย
โอ้ครับคุมเลยครับตัวนี้
ค่ะเราจะถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะยกเกียร์ได้ไหมคะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
อ่า
เพราะว่าตรงกลางเขากว้างอยู่ครับ
ค่ะ
รับเกียร์เปิดเกียร์ลงมาได้เลยนะครับทำเปลี่ยนโครงเปลี่ยนคลัตช์ล่างนะครับได้หมดเลย
ได้หมดเลยนะคะ
อ่าสมมติจะเอาแค่นี้นะครับเราก็ปล่อยมือนะครับสังเกตดูว่าตัวล็อกเองเนี่ยเขาก็ยังจะลอยอยู่นะครับเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เราก็กดปุ่มนั่งล็อกก่อนนะครับก่อนเข้าทำงานครับตัวนี้
ก็คือปุ่มดำนะคะ
ใช่ครับกดลงมาครับนี่
เขาก็จะนั่งล็อกแบบนี้เลยนะคะ
ใช่สองข้างเลยนะครับก็
อืม
เข้าทำงานได้เลยแบบนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะให้ดูตรงนี้ครับก็คือว่าจุดยกที่ผมบอกครับ เป็นทั้งทางขึ้นแล้วก็จุดยกเพิ่มเติมนะครับเป็น option เสริมนะครับตัวนี้
ค่ะ
นี่ฮะเขาจะค้ำยังไงเขาจะมีเหล็กด้านล่างนะครับนี่ฮะเขาจะมีค้ำร่องเลยนะครับ แบบนี้
ค่ะ
แบบนี้เลยครับ
อืมค่ะก็คือเสริมออกมาอีกนิดนึงนะคะ
ใช่ครับถูกต้องครับเพราะว่ารถยุโรปจะไม่เหมือนญี่ปุ่นนะครับยุโรปเขาจะกว้างนิดหนึ่งก็ต่อมานะครับเราจะเอาลิฟต์ลงใช่ไหมครับแล้วก็กดปุ่มเดียวเลยครับที่เขาเขียนว่า
ใช่ค่ะ
down เนี่ยฮะ
ดาวนะคะ
ลูกศรลงนะฮะ
ค่ะ
ตัวลิฟต์จะยกขึ้นประมาณสองวิก่อนนะครับจากนั้นเขาจะลงจนสุดนะครับกดค้างนะครับ
กดค้างไว้นะคะ
แบบนี้ฮะ
แล้วก็จะลงเอง
นี่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ต่างจากตอนแรกนะคะที่ว่าลิฟต์ขึ้นไม่เท่ากันเพราะว่าเราไม่ได้ไล่น้ำมันเนาะ
ใช่จะไล่ให้ลูกค้าเห็นว่ามันง่ายมากครับ
ค่ะ
นี่ฮะก็ปล่อยลงจนสุดเลย
ประมาณนี้เลยนะคะ
นี่
ค่ะ
การใช้งานก็มีประมาณนี้ก็คือมีปุ่มขึ้นนะครับ
ก็ประมาณ ค่ะ
ปุ่มขึ้นก็ขึ้นอ่าตามที่เราต้องการเลยนะครับจากนั้นเราปุ่มกดปุ่มนั่งล็อกเพื่อเข้า service รถนะครับจากนั้น
ค่ะต้องล็อกก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับล็อกก่อนทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
ต่อมาแล้วก็เราก็กด down เพื่อเอารถลงนะครับในกรณีซ่อมรถเสร็จแล้วนะครับปุ่ม
ค่ะ
stop นี่คือปุ่มอะไรปุ่มที่เอาไว้อ่าเขาเรียกว่าปุ่มฉุกเฉินแล้วกันนะครับฉุกเฉินก็คือกรณีที่ว่าอย่างเช่นเรากดขึ้นไปนะครับกรณีอุบัติเหตุแบบว่าเราปล่อยมือแล้วลิฟต์ไม่หยุดขึ้นนะครับอ่าลิฟต์ไม่หยุดขึ้นเราก็สามารถกดนะครับ
ค่ะ อืม กดได้เลย
กดตรงกลางเพื่อให้จมลงไปครับมันจะตัดการทำงานเนี่ยจะกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เนี่ยพอจะใช้งานต่อเราก็หมุนมาด้านขวาครับแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดของระบบนะครับ หนึ่งตัวนะครับ
ค่ะ
ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟบอกสถานะการทำงานนะครับถ้าไฟติดก็คือพร้อมทำงาน
ค่ะ อืมวิธีการใช้งานประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับ
ก็คือวิธีการใช้งานตามปุ่มบนตู้ control เลย
ใช่ครับ
นะคะแล้ววิธีการดูแลรักษาล่ะคะพี่
ดูแลรักษาใช่ไหมเอาข้อควรระวังก่อนดีกว่านะครับข้อควรระวังก็คือ
ได้ค่ะ
โดยลูกค้าทั่วไปที่ซื้อเองซื้อไปซื้อไปใช้เองนะครับผมขอแนะนำให้ว่าต้องติดเบรกเกอร์ให้กับตัวตู้หน่อยนะครับเพราะว่าลูกค้าโดยส่วนมากทำเป็นปลั๊กเสียบนะครับผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามอเตอร์เองเนี่ยมีขนาด
อืมค่ะ
สองจุดสอง กิโลวัตต์ก็คือสามแรงนะครับ
ใช่ค่ะ
กินกินไฟค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าเราเสียบปลั๊กไปเนี่ยครับกระแสไฟฟ้ามันวิ่งผ่านไม่ดีเนี่ยมันทำให้มอเตอร์มีปัญหาได้นะครับ อยากให้ต่อผ่านเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ก็ขนาดยี่สิบแอมป์ขึ้นไปนะครับ
อ๋อ ยี่สิบแอมป์ขึ้นไปนะคะ
ใช่ครับทั้งสองสายและสามสายนะครับก็คือเฟสเดียวกับสามเฟสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็คือเรื่องอะไรนะต่อมาก็จะมีพวกลมครับ นี่ครับ ก็ จุดที่เขาจะวางนะครับก็ควรมีสายลมให้เขานะครับ
ค่ะ
ลมนี้จะมีหน้าที่เพื่อปลดล็อกนะครับ
ค่ะ
อ่าปลดล็อกถ้าเกิดว่าเราไม่เสียบเลยเนี่ยเวลาเราจะนำรถลงเราจะลงไม่ได้นะครับเพราะว่าล็อกมันไม่มีการดีดตัวขึ้น
อืม อ๋อค่ะ
แล้วก็ต่อมานะครับเรื่องการใช้งานนะครับว่า
ค่ะวิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยนะคะคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์สดไม่ทันนะคะก็สามารถชมย้อนหลังได้เลยนะคะทางเพจ Facebook นะคะชมย้อนหลังได้เลย
ครับแล้วก็ต่อมานะครับสังเกตดูข้างๆนะครับด้านข้างเองเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าข้อห้ามต่างๆการใช้งานนะครับควรศึกษาเขาหน่อยนะครับดูไม่ต้องอ่านก็ได้ครับดูรูปก็ได้ว่าเป็นยังไงนะครับก็สังเกตดูว่าขณะขึ้นลงนะก็อย่ามีใครมาอยู่ข้างล่างนะครับ
นี่นะคะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้นะครับแล้วก็
ก็คือติดไว้หมดแล้วเนาะดู
ใช่ครับ
ดูตามนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ครับก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องรถนะครับพยายามอย่าให้มันเอ็นไปหน้าไปหลังนะครับให้มากเกินไปนะครับ
ค่ะ
พยายามให้มันอยู่ balance นะครับสังเกตดูครับก็จะมีค่อนข้างละเอียดเลยนะครับว่ายังไงนะครับ
ค่ะ
แบบนี้เลยนะครับ
โอเค
นี่ก็เรื่องข้างล่างก็หลักๆก็คือเรื่องเด็กครับอย่าพยายามอย่าให้เด็กหรือสัตว์เลี้ยงนะครับเข้าไปอยู่ข้างล่างขณะที่เรากำลังเอาลงนะครับ
ค่ะอันตรายนะคะ
เพราะว่าบางทีเรามองไม่เห็นฝั่งนู้นนะเพราะว่าด้าน ด้านด้านบนเนี่ยจะมีรถใช่ไหมครับเวลาเรานำลิฟต์ลงเนี่ยเราจะไม่เห็นฝั่งนู้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิธีแก้ง่ายๆนะครับก็คือเวลาเรากด down แบบนี้นะครับให้เรานั่งลงยองๆแบบนี้ฮะ
นั่งลงแบบช่างอย่างนี้นะคะ
ใช่แบบนี้เลยครับแล้วก็สังเกตว่าฝั่งนู้นอ่ะมีอะไรอยู่หรือเปล่ามีคนเข้าไปไหมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เพราะบางทีเด็กเขาไม่รู้แหละครับเนี่ยครับ เนี่ยเราจะได้เห็นว่ารถมันถึงตรงไหนแล้วมีอะไรข้างในหรือเปล่านะ
ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณพี่ช่างมากเลยนะคะ โอเค วิธีการใช้งาน การไล่น้ำมันนะคะ พร้อมทั้งข้อควรระวังนะคะ แล้วก็วิธีการประกอบสินค้าตัวนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะพี่ช่างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า วิธีการใช้งานของลิฟต์กรรไกรนะคะ รุ่น L X J สามจุดห้า T C B แบบไม่ฝังพื้นนะคะ ตัวนี้นะคะ วิธีการใช้งานที่พี่ช่างได้กล่าวไว้ข้างต้นคือก็คือค่อนข้างเข้าใจง่ายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มาชมไม่ทันนะคะ ก็สามารถชมย้อนหลังได้เลยนะคะ ทางเพจ Facebook เรานี่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากสั่งซื้อสินค้านะคะ อยากสอบถามนะคะ ก็สามารถเอ่อเข้ามาชมนะคะ เข้ามาสอบถามได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท Joyachi Hydraulic dot com นะคะ เรามีสินค้าหลากหลายชนิดมากมายเลยนะคะ ได้ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อนะคะ ตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าของเราก็ได้เลือกเป็นสีแดงไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอจบการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากคุณลูกค้ากดติดตามนะคะ ว่ารอบหน้าเราจะไลฟ์สินค้าอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ